เอาละครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยเลยนะฮะอยู่กับผมนาริว28นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหมครับที่มีชื่อว่า HitZ เอ้ย HitZ นะครับผมนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะเรามาต่อกันเลยนะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ อีกแล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่า MineZ นี่จะมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม Welcome to HitZ HitZ เว้ยนะครับวาร์ปแล้วก็รายละเอียดต่างๆ กดใช่ไหมกด info นี่เอ้ยรายละเอียดดิใช่ไหมแน่แต่ใช่แหละ อันนี้คือ YouTube แอดมินติดตามข่าวสารเซิร์ฟเวอร์คลิกนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เรื่องเสียงปืนจะปรับปรุงให้เร็วๆนี้นะครับ เหมือน WarZ แน่อะไรประมาณนี้นะครับบอสเกิดที่ Airport นอราด Boulder City นะครับ ไปยิงกัน PVP PVP No Drop เนี่ย แล้วกูจะไปหยุดถ่ายทำไมวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้กดปิดได้ผมสามารถทำ shop ได้ปะวะ ตอนแรกผมไม่ได้ ผมไม่ได้รู้สึกว่าแอดมินเขาอาจจะไม่ได้ใส่ mission หรือเปล่าเพิ่ม mission เนี่ยวันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาเปิดกล่องให้ดูด้วยนะฮะ นี่ก็คือของที่แอดมินให้มานะครับ มันเป็นยศอะไรวะ ไม่ใช่ยศดิ มันเป็นโปรโมชั่นการเติมเงินนะครับซึ่งเติม 1,000 เนี่ยจะได้เซตนี้เลยนะครับเห็นไหมมีปืนอะไรต่างๆมากมายเท่มากเนี่ยปืนเปียโนเดี๋ยวฟังเสียงเปียโนนะครับ ยิงเลยเดี๋ยวต้องเติมกระสุนก่อนดีกว่าเติมกระสุนก่อนนะครับ ทำไมไม่ได้วะ ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ เติมกระสุนไม่ได้วะกำ เปียโนเติมกระสุนไม่ได้เดี๋ยวแจ้งแอดก่อน แอดครับ ปืนเปียโนเติมโนเติมกระสุนไม่ได้ โถ่เอ้ยทำไมเติมไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือ AWP Asimov ถ้าคนที่อยากได้ปืนนี้เนี่ยเติม 90 ทูก็ได้เลยนะฮะ นี่ได้ด้วยเคสไซ NVG นะครับ เห็นไหม 90 ทูนี่คือได้ทั้งหมดนี่นะครับ 4 ชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย เซต50 ทูจะได้ Barrett นะครับ แล้วก็ชุดเซตนี้นะฮะ แล้วก็จำนวนยาจำนวน 64 EA นะครับ อันนี้ก็ 2 กองก็คือ 64 คูณ 2 นั่นแหละ อันนี้คูณ 3 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคูณ 4 ใช่ป่ะ คูณ 4 นี่อันไหนวะ อันนี้ 3 กองครึ่ง อ๋อ 3 กองครึ่งนะฮะ นี่ปืนอะไรวะเนี่ย Monster DK Red นี่มัน Red ของมึงเหรอ Oh my god Red ตรงไหนวะ นะครับ แล้วก็จะได้ rare box ใช่ป่ะ rare box key ด้วยนะครับจำนวนกี่ EA กี่หนึ่งอันจำนวน 1 อันนะครับ แล้วก็ชุด HVII นะครับ อันนี้ 4 กองนะครับ แล้วก็ M200 Robot นะฮะ นี่เท่เลยนะครับ และที่ผมคิดว่ามันเท่สุดเนี่ยคือไอ้ซิกเทป2นี่แหละนะฮะ ใช่ไหมเทป2ป่าวะ น่าจะใช่แหละนะครับ นี่แล้วก็ชุด TM Armor ใช่ไหม นี่ที่ผมมีแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นยาจำนวนกี่กองวะ ได้ 5 กองนะ แล้วก็ปืนเปียโนด้วยนะครับ ซึ่งเติมกระสุนไม่ได้ได้แล้วได้แล้วไอ้ยา ฟังฟังนี่นี่แน่นะครับ damage ทั้งหมดเนี่ยนะครับ12นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองยิงคนกันดูนะครับ ก่อนที่จะไปยิงเนี่ยจะเปิด rare box ตรงนี้เลยนะครับ การที่เราจะเปิดเนี่ยแล้วก็หยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็คลิกขวาเลยครับ เปิดรอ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 ครับรอ จะได้อะไรวะเฮ้ยมันมีปืนโหดๆปืนแรงๆไหมขอกระสุนสนงสไนก็ได้นะ ไม่ว่ากัน AWP เฮ้ยเรามี AWP นี่ว่านะครับ นี่นี่นะฮะ AWP เรานะครับ C Max C Max เอาไหม C Max มาเติมกระสุนได้ไหมซาแนกไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดให้สักเหลือ5กล่องแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ปืน rare ๆหรือว่า อะไร rare ๆกว่านี้นะฮะ Bandit DX ก็ได้ใช้งานอยู่ AWM Magnum Ammo โอเคพอได้พอได้ นะครับแต่ว่า rare box เนี่ยคือมันเติม มันก็ต้องเอาปืนที่มัน rare ๆใช่ไหมเฮ้ย Mauser เอ้า ทำไมมันเปลี่ยนงี้ what the fuck ตอนแรกมันก็จะได้เลยไม่ใช่หรอ เปลี่ยนไวเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวปืนขอปืนสนงสไนสักบอกได้ไหม เดี๋ยวแม่งติดใจไปขอเปิดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อุ้ยดาบแต่เรามีดาบแล้วเด็สวอตเทตูนี้เอ้ยปืนต้องมา มึงจะหยุดอะไร med kit โอ้ยบ้าเอ้ย Mauser จะมาเลยครับช่างแม่งนะฮะก็ช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าผมเปิดให้หมดเลยดีกว่าเมื่อกี้ลองเปิดแล้วมันก็ได้แต่กระสุนนะครับแล้วเปิด3อัน2อันอะไรเนี่ยให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ได้เด AWM .338 เนี่ยเอามาทำอะไรนะครับมันเป็นกระสุนปืนของอะไรวะผมมีแต่ AWP ก็พอใจแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย AWP โอเคโอเคพอได้พอได้นะครับอันนี้ก็คือ key สุดท้ายของเราแล้วนะครับขอได้ของ rare ๆเถอะนี่กล่องสุดท้ายไอ้ key สุดท้ายจริงๆเนี่ย จ้ะ rare มากไอสัตว์สตาร์แน็กเอามาทั้งมะเขือเทศเลยเอามาปลาหัวหมาไงวะ ถ้าโอ้โหถ้าเกิดมาซีเซิร์ฟเวอร์นี้มีหมาในกวงนี่เอาปลาหัวหมาเลยนะครับเนี่ยแม่งทำพี่อะไรไม่ได้เลยฮะกระสุนนี้นะครับเอ้ยเติมกระสุนได้นี่หว่าแล้วเก็บกระสุนไว้ดีกว่าครับผมเพราะว่าผมตายของไม่ตกอยู่แล้วนะครับ เอา med kit มาด้วยนะครับแต่รู้สึกว่า TT e-sport ใช่ไหมน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าเราเอา med kit มาด้วยแหละนะครับผมทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านทูใช่ไหมวะ อะไรกัญชาแลกเกราะยานะครับนี่กัญชาแลกเกราะยานะครับ normal random key นะครับซึ่งกัญชาหาได้จากตามน่าจะเป็นตามอะไรวะตามแบบที่เก็บกัญชาหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้คือ boss head นะครับสามารถนำมาแลก key อะไรวะ key บอสได้นะครับนี่ก็คือกระสุนต่างๆนำกัญชามาแลกซึ่งเรามีเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่างั้นการคูปองนะครับ ซึ่งการคูปองหาจากไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะการคูปองนะครับ อันนี้อะไรวะ med kit ครับผม rare box key นะฮะช่างมันเถอะนะครับแล้วตรงนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ย เข้ามา เป็นอ๋อเติมเงินได้ที่ Garena นี่ ID นี้เลยนะครับเติมได้เฉพาะ Garena นะครับในตอนนี้นะครับปืนอัปเดตดูนะครับ จะแจ้งให้ทราบอ๋อโอเคครับผมนะครับทางด้านนู้นจะเป็นเอาห้องแรกของเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะที่สนับสนุนกันมานะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าไม่รู้จะไปโปรโมทที่ไหนหรือว่าไม่อยากโปรโมทที่แฟนเพจหรืออะไรต่างๆครับขี้เกียจอะไรประมาณนี้สามารถมาจ้างผมโปรโมทได้ในแฟนเพจเลยนะครับผมราคาก็มาเข้ามาดูกันเอาเองแล้วกันนะแจ๊นะครับอันนี้เป็น PVP No Drop นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเอ้ยเราไปก่อนดีกว่าไหม เราต้องไปหาของกันดินะครับนี่มีให้เลือกนะฮะ2,000ครับ Select City ครับผมเลือกเมืองได้นะฮะ แต่กูไม่มีเงิน 2,000 มากำ Warp to Mountain Close ใช่ไหม Close Free Random Free เอาอะไรอ่ะ Mountain ไม่ไปเอาไป Random Warp แล้วกันนะครับก็จะเจอซอมบี้เนี่ยครับผม ซึ่งซอมบี้อ่ะซอมบี้เหรออุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงอยู่ 12 นี่คือโอ้โห damage 12ทำไมมันแรงจังแวะ โอ้ my god ทำไมมันแรงจุ้ง เดี๋ยวไม่เล็งดีกว่า อ๋อยิงโดนตัวไม่ได้แต่หัวตายนะครับหัวตายนะครับเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นี่แน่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 ซอมบี้นะครับซึ่งการยิงซอมบี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สื่อถึงอะไรมากมายนะครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคกระสุนนี่เราก็มีล้นหลามเลยนะเอ้ยหมวกใส่หมวกอะไรใส่หมวกอะไรใส่หมวกอะไร เสียงมันดังไปปะวะถ้าเกิดเสียงดังไปขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเสียงดังไปหรือเปล่าแป๊บนึงนะฮะถามหน่อยเสียงมันดังไปไหมดังจัดเลยทำไมดังไปทำไมดังไปเดี๋ยวเราจะเดินหาเมืองกันนะครับผมซึ่งผมได้เปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมี minimap นะครับแต่ว่าไม่ใช่ minimap กองกองกินเกลียนหรืออะไรอย่างนั้นนะครับโอเคเนี่ยเข้ามานี่ก็จะ เมืองอยู่ไหนวะเนี่ยเมือง อุ้ยโอ้โหใส่ชุดเกราะแน่นเลยโอ้โห แต่งตัวอะไรของมันปะเนี่ยเพิ่มยาให้เดี๋ยวใช้หมดอ๋อโหคิดว่าผมกาขนาดนั้นเลยหรือครับ ผมโหดนะครับผมบอกเลยนะฮะซอมบี้เดี๋ยวเรามาลอง AWP ครับ ยิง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 อุ้ยเอาบ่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 ฮะเอาบ่ มาเซมาเซนี่แน่นี่แน่เละรู้เละเละแน่นอนเลยนะครับโอเคผม ซึ่งเมืองมันก็จะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอเมืองแล้วเป็นทางเดิน เอ้ยมันเป็นสีแดงๆแล้วทำไมใน minimap เป็นสีดำโอ้ my god ช่างมันเถอะนะครับหรือว่าเป็นเพราะฝนตกไม่น่าจะใช่นะครับซึ่งเราจะเดินทางไปไหนวะเนี่ย การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้เฮ้ย มันคือที่อะไรวะท่านผู้ชมครับ มันคือที่อะไรเนี่ย เราใช้AWP ส่องเข้าไปครับผมส่องเข้าไปเลย ไม่มีอะไรเหมือนเป็นซากปรักหักพังเฮ้ยเจ้าของ drop อยู่อะไรเนี่ย อะไรวะกิลสุดเกาะระดับหนึ่งเกาะระดับดอกจันนะ เฮ้ยของเราดีกว่าเยอะอยู่แล้วแน่นอนจริงนะครับเอ้ยมอเซอร์ของใครวะ ของใครมาตกอยู่นี่ของใคร อะไร อะไรอะไร อะไรฮะอะไรฮะ เอ้ยโอเคผม ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ต้อง ได้ไฟบอไฟบอไฟบออู้อู้โอ้โหแรงจัดแรงจัดเปียจริงเลยอ่ะกล่องมี drop ไหมตรงนี้ มันมี drop ไหมเอานี่ไปกินปืนเป็นนอไปกินเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นปืนแคนนี่จะเฟี้ยวกว่านี้นะ <laughs> นี่ครับถือว่าเด่นดีนะฮะเด่นดีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโอเคผม เดี๋ยวเอามอเฟอร์ส่องมาเลยยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงยิงดิยิงไม่โดนไม่โดนไม่พิมพ์คำหยาบนะครับซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับถึงว่าอาจจะเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายหนึ่งกว่าๆนะครับ โอเคเราจะเดินตามทางของเราไปเรื่อยๆนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับข้างหน้าเรานะฮะ ไอชุดเกราะเราเท่ดีเนี่ยโอ้โห ทำไมตาไม่เท่ากันมันว่าจะฟาก ทำไมตามันไม่เท่ากันโอ้ my god ผมงงมากเลยทำไมตาไม่เท่ากันหรือว่าเขาตั้งใจวะ อาจจะตั้งใจก็เป็นได้มั้งนะอันนี้ไม่รู้นะฮะ ซอมบี้เหรอ ฉุนหน้าซอมบี้ฉุนหน้าเลยนะครับโอเคต้องมาเรื่อยๆนะฮะเราจะเจออะไรไหม เจอได้หรือเปล่า ไม่มีจริงๆล่ะ มันไม่มีจริงๆเหรอเนี่ยยังไม่ได้หาของเลยอะ รู้สึกว่าผมไม่ได้เกิดแบบแถวเมืองนะถ้าเกิดคนว่างเนี่ยก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็เดินมาเรื่อยๆตามทางของเราแล้วกันนะครับซึ่งข้างหน้านี่ก็ไม่มีอะไรเลย เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอกินทูน่าก่อน ทูน่าอร่อยดีมีประโยชน์นี่ไงเจอนั่นแล้วนี่เห็นไหม เจอเหมือน airport อะวะใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันคือที่อะไรวะท่านผู้ชมครับ กรมทหารเรืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อยากกับกรมทหารเลยมีกล่องด้วย มีกล่องเจอกล่องแล้ว ขอเปิดหน่อยนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหยาเยอะมากเลยยาเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นไฟนะครับอย่าเข้าไปใกล้ถ้าเข้าไปใกล้จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับมันเป็นไฟเลยฮะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เฮ้ยกล่องอะไรไม่รู้เก็บก่อน เฮ้ย diamond sword ไม่ใช่ไอ้ diamond sword ดิใช่ไหมเรียก sword แล้วกันเท่ดีนี่ครับซึ่งเจ้านี่มา ไอ้ดาบนี้ก็เท่ว่ะ เท่หมดเลยอ่ะชิบหายนะครับเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้ตอนนี้เท่กว่าป่ะวะเท่กว่าแต่กากกว่าโอ้ยเท่เท่เท่เลยนะครับแต่ว่ากากกว่าเยอะนะครับซึ่งไอ้เกาะกากานี่เราทิ้งใหม่นะครับมีซิกนี่ด้วยหรือแอดมินเขาให้ผมมาวะอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะให้ผมมาแหละเนาะฮะ มันเป็นเซตหรือเปล่าแต่ปืนพวกนี้ผมเจอเอ้ยใช่แหละ M200 Robot โอ้โหหรือว่าคนทำตกไว้อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนี่ครับผมนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ของผมอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะฮะก็สำหรับคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็รายงานตัวกันด้วยแล้วกันนะครับ เอ้ยใช่เว้ยท่านผู้ชมครับเรามาเกิดตรง airport จริงๆด้วยฮะใช่ไหมใช่แหละยาวๆใหญ่ๆยาวๆนี่ airport แน่นอนนะครับ เกาะ Desert Helmet โอ้โหเกาะอะไรมากมายไม่ต้องสนใจครับผมซึ่ง drop ทีนี้คือก็ drop เยอะเลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่หาของง่ายอยู่พอสมควรนะครับก็โอเคนะฮะ มีอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้กล่องอยู่นี่ กล่อง โอ้โหอาหารนี่มีอิชิตันนะฮะมีลีโอนี่จำมาหลายเซิร์ฟแล้วมีทูน่ามีเย็นๆด้วยนะครับลีโอนี่กูไม่แดกแน่นอนนี่ครับยังไงกูก็ไม่แดกครับผมนะฮะ โอเคตรงนี้มีอะไรวะโดดก็ไม่ได้โถเอ้ยนึกว่าจะได้ เดี๋ยว ยิง ผมมีเทคนิคการโดดครับผมโดด3บล็อกใช่ไหมก็ยิงเอาไม่ถึงอะ ถ้าไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรครับผม Barrett ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมไม่ถึงอยู่ดีนะมันไม่มีดีดด้วยอะมันไม่ดีดนะครับ เอ้ยเดี๋ยวบอสมันเกิด airport ใช่ไหมนี่ก็ airport นี่หว่า เดี๋ยวเราจะลองตามล่าหาบอสดูนะครับว่าจะบอสมันจะมีอยู่นี่เปล่านะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย Heavy Armor อ๋อของ drop ง่ายจริงๆครับผมนะฮะแต่ว่าปืนนี่กูยังไม่เจอเลยนะฮะมีแต่กระสุนปืนนี่รู้สึกว่าจะหายากนิดนึงหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนะครับ โอเค นี่อะไร แม็กมีแต่แม็กอะไรโง่ๆไม่รู้อะครับ แม็ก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  ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับของ drop ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้บอสปะไม่ใช่โอ้โหตีทีนี้บินเลยนะครับ เดี๋ยวกล่องนี้ขอเป็นปืน ไม่ใช่เกราะปืนมันจะ drop ตรงไหนกันบ้างวะเนี่ยแม่งมีแต่ยงแต่ยาแต่ปืนแต่แม็กโถยบ้าเอ้ยนะครับไม่มีฝั่งนี้ก็มีนี่หว่านี่มันฝั่งเดียวกันโถยบ้าเอ้ยอันนี้ ยาอีกแล้วนี่ไงซอมบี้หล่ะซอมบี้หล่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นอะไรวะซอมบี้ไอ้ฐานทัพซอมบี้เนี่ยซึ่งซอมบี้เยอะพอสมควรเลยนะฮะก็ไม่พอสมควรนี่คือมันขนาดตอนเช้านะคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับตอนเช้ายังขนาดนี้นะครับตอนคืนจะขนาดไหนนะฮะ โอเคจะไป PVP no drop โอ้โหนี่กระสุนนี่ drop เยอะเลยนะครับจะ drop เยอะอะไรขนาดนี้โถยบ้าเอ้ยเยอะจริงนะครับเยอะจริงอะไรจริงเลยอ่ะนะฮะไอ้ของข้างบน ยิ่งสูงนี่จะมีของ drop ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะต้องคู่ตกอีกแล้วกูกำลังขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาบอเอาบอ เอาบอไม่โดน นี่แน่นี่แน่ยิงแม่งรอนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนเล่นGTA เอ้ยไม่ใช่ GTA ดิ Minecraft Server แนวไมซงไมซีหรืออะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมกากนั่นแหละนะครับนั่นคือประเด็นนะครับ โอเคขึ้นมา You spin my head what the fuck ดีนะกูไม่ตกลงไปข้างล่างอะ ปืนมีไหมยาอีกแล้วเจอแต่ยาหมดเลยอ่ะปืนอยู่ไหนนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาของนะของ drop คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทำ spawn รอ10วิครับผมรอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะแล้วก็กลับมาแล้วที่ spawn เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราจะไป PVP no drop กันนะฮะเข้ามาเลย เข้ามาแล้วเจออะไรอ่ะPVP no drop เหงานะครับเอาเหงาแล้วเหงาแล้วเหงาจุงเหงาจุงเลย มีของ drop ไหมไม่น่าจะมีนะฮะขอบคุณ มันจะมีใครมาบ้างวะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะครับ ขอให้มีเหอะนะครับอยากไฟจริงๆนะ ขอปิดประตูอยู่ในบ้านได้ไหมดูชื่อคนเอา ไม่มีใครมาเหรอครับ ไม่มีใครมาจริงๆเหรอ โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่กันแม่งไม่แน่เลยว่ะไอ้พวกคนในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เนี่ยนะครับ เฮ้ยชื่อคนมาเอาไม่ใช่โถกูหลอนแล้วเนี่ยไม่มีใครมาจริงๆอ่ะ โถ่เอ้ย ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉัน อย่าร้องเลยอย่าอายเขานะครับผมเสียงผมก็ใช่ว่าจะดีนะครับเป็นเหมือนThe Voice เลยไปรู้สึกว่าจะมีคนมาแล้วนะฮะก็โอเคมาเลยถ้ากาก็มาจริงนะครับ Barrett M235 แล้ว CheyTac เท่าไหร่วะ40อุ้ย CheyTac แรงกว่าวะนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ CheyTac แล้วกันนะครับ ซึ่งเราไม่มีกระสุนว่ะว่าจะฟากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปืนเป็นโนมานี่ครับอันนี้แดงอันนี้35โอเคเราจะถือปืนเป็นโนไปด้วยนะครับผมซึ่งมันไม่มีคนมาเลยอ่ะไหนบอกจะมาไงโถมันขี้โม้นี่หว่านึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แพ้ Rivth28 ครับผมนะครับ เดี๋ยว part นี้จะต้องฆ่าคนให้ได้ก่อนไม่รู้จะมาเปล่า PVP no drop กันมาดิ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 โถไม่นึกว่าจะมา โถโถโถนะครับสามารถเติมเงินอะไรไหมเนี่ยปืนเติมได้ไม่ตกทุกปืนนะครับซื้อได้ที่เว็บเลยเอาแล้วตอนแรกบอกเติมในนี้ เติมในไหนวะอะไรวะเติมในมาที่ฟาร์มดีแน่จริง ฟาร์มไหนแวะ ฟาร์มแวะอุ้ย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 ใครยิงใครยิงใครยิง what the fuck โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยมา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 กันมามากัน มามากันมามากันอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วไม่มีกระสุนฮะตอนนี้ณจุดตัวนี้ไม่มีกระสุน เอาซิกก่อนก็ได้เอาซิกก่อนเอาซิกไปเอาซิกไปแต่ต้องยิงหัวนะ damage จะสูงขึ้นเห็นไหม ตายเลยครับโอ้โห กากมากเลยครับผมแอดมิน <laughs> แอดมินนี่ยิงแอดมินเลยดีครับเป็นไงล่ะแอดมินปาร์ตี้นี่โดนผมยิงไปแล้วโดนผมเก็บนะครับผมโดนเด็กใหม่อย่างกูเก็บเอาไม่ใช่โอ้โหจะหยาบคายไม่ดีเนี่ยจะโดนแอดมินแบนเอานะครับแอดมินจะมาอีกรอบหรือเปล่าเราไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะครับเอามาแล้วใช่ไหม ตอนนี้เอาบอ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 เอามานี่นี่นี่เนี่ยเอาละตายครับผมพิกเซล พิกเซล PUP ดีก็ยังตายครับผมนี่ไงแอดล่ะอุ้ยอุ้ยมาเซมาเซซิกซิกนี่ก็ต้องยิงหัวนะครับถึงว่าแรงนะฮะยิงหัวนี่ไงเป็นไงล่ะยิงหัวเข้าไปก็ตายห่าเลยนี่ครับโอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ HitZ นะครับนี่ PVP นะครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอยิงไอ้นี่ก่อนนี่ขอยิงสวีดัสสวัสดีครับผมเจ้าผมเจอกันครับ เจอกันเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอเจอกันก่อนได้ไหมอุ้ยกระสุนไม่มีผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบอเอาบอเอานี่ไงนี่ไงตายเลยโอเคผมสวัสดีครับ